ร้านค้าที่ได้รับป้าย TopChoice ในแต่ละเดือนที่ประเมินดียังไง พี่เปิ้ลเขียวเลี้ยวมาบอก ก็แปลว่าร้านค้านั้นๆน่ะ มีผลงานที่โดดเด่นยอดเยี่ยมทั้งในเรื่องของยอดขาย แล้วก็การดำเนินการจัดการร้านค้า แต่ไม่ได้ได้แค่ป้ายอย่างเดียวนะ ยังเพิ่มโอกาสเป็นสินค้าแนะนำแล้วก็เพิ่มการมองเห็นในช่องค้นหา และก็เข้าถึงเครื่องมือการขายได้ก่อนใครด้วย เกณฑ์ที่จะได้เป็นร้านค้า TopChoice ข้อ หนึ่ง มีปริมาณและก็มูลค่าการขายที่สูง สอง ให้บริการลูกค้าอย่างดีเยี่ยมด้วยความสุภาพและก็ใจรักบริการ สาม ดำเนินการตามคำสั่งซื้ออย่างทันท่วงทีและมีคุณภาพ สี่ นำเสนอสินค้าที่เป็นของแท้แล้วก็มีคุณภาพ ห้า ได้ความคิดเห็นเชิงบวกเกี่ยวกับสินค้าและบริการจากลูกค้า และปฏิบัติตามนโยบายของ TikTok Shop ของเดือนธันวาคมได้ประเมินไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังประเมินของเดือนมกราคมอยู่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม ป้าย TopChoice เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่ทำให้ creator เนี่ยตัดสินใจเลือกสินค้าจากร้านค้ามาทำ Affiliate ใครที่เช็คข้อมูลตรงนี้ไม่ได้หรือยังเช็คไม่เป็นพิมพ์ถามได้เลยค่ะ